โต๊ะสระผมก็มีขายด้วย ไฟโซลาร์เซลล์ ไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์ เนี่ยดูดิ โคมไฟ กระเป๋า กระเป๋าเดินทางสองร้อย ไอ้ย่า
ฝากผมไว้ก่อนก็ได้พี่ไม่ต้องห่วง
สองร้อย
ครับคุณต้องจ่ายไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวผมขายเนี่ย
อ๋อเป็นของมือสอง สองร้อย สามร้อย เออ ทั้งหมดนี่คือใบละสามร้อย
ครับผม
อ๋อ
สี่ร้อยอยู่นี่ครับ
อันนี้ใบสี่ร้อย อ๋อ เออมาซื้อที่นี่ก็ได้เนอะเก่าๆ อืม โอเค
สีอ่ะมันจะได้เลือก